สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Volkswagen Vento ทะเบียนพพานลอลิง เจ็ดสามสองสี่ กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ Volkswagen เป็นรถเยอรมันนะครับ รถคันนี้ผมได้จากคุณป้าท่านหนึ่งที่จังหวัดลำปางมานะครับ อายุอานามตอนนี้ก็ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ รถปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ คันนี้สภาพยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ คุณป้าเขาไม่ได้แต่งรถเลยนะครับ ใช้งานและดูแลรักษาตามสภาพที่ได้มานะครับ ล้อยังเป็นล้อเดิมทั้งสี่ล้อนะครับ ยางปี สองสอง ยังสภาพดีนะครับ รูปทรงยังเดิมๆดีอยู่เลยนะครับ สีสันยังพอสวยนะครับ ตีให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ ไปดูภายในกันครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิม อันนี้ถูกเปลี่ยนเป็นกระจกมือหมุนแล้วนะครับ แต่ว่าด้านซ้ายยังเป็นไฟฟ้าอยู่นะครับ เบาะผ้าเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ยังไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ แต่อาจจะมีฝุ่นบ้างตามอายุตามการใช้งานที่ผ่านมานะครับ เอาไปทำความสะอาดหน่อยก็ได้ของเดิมๆกลับมาเลยครับ ไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน รถติดแล้วนะครับ รถติดง่ายมากนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีไม่ขาดต่อนะครับคันนี้ เครื่องยนต์เดิมเลยครับ เครื่องยนต์ ADZ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ เดินเรียบความร้อนปกตินะครับ ไปลองขับขี่กันดู ความร้อนตรงนี้ปกตินะครับ วัดรอบอะไรทำงานได้นะครับ วิทยุ blaupunkt ฟังได้นะครับ แอร์เย็นหนาวมากนะครับ เกียร์เป็นออโต้นะครับ ระบบไฟต่างๆทำงานครบนะครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ รถติดฟิล์ม Hi-Kool Ceramic Black มานะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีเลยครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะครับ รถทำความเร็วได้ดีเลยครับ ช่วงล่างดีเบรกดีตามสไตล์รถเยอรมันเลยนะครับ เข็มต่างๆตัวนี้ขึ้นครบนะครับ ขับใช้งานได้ปกตินะครับ ขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ เป็นรถ Daily Use ได้เลยนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษี สองห้าหกแปด ไม่ขาดต่อนะครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ รถยนต์ Volkswagen Vento คันนี้ ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้อยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ